สองครับเจ้ามนต์สิทธิ์ฮะรอบแรกหลุดนะ นี่ลงรอบสองครับ เจ้ามนต์สิทธิ์ออกครั้งที่สามแต้มที่สามของเขาครับ เจ้ามนต์สิทธิ์จัดให้ฮะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ